สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึง iPhone สิบเจ็ด Air ที่จะเปิดตัวในปลายปีนี้กันดีกว่านะครับผมและทำไมผมถึงสนใจครับ เนื่องจากว่าผมไม่ได้ชอบความบางของมันนะ แม้มีข่าวลือมาว่าจะบางเพียง ห้าจุดห้ามิลลิเมตรนะครับผมนี่ครับไม่รวมตัวโมดูลกล้องนะ เอาแค่ตัว body มันนะครับ แล้วมีขนาดหน้าจอเนี่ย หกจุดหก นิ้ว นะครับ หกจุดหก นิ้วนะครับ แล้วว่าเป็น refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ด้วย นะครับ ชิปประมวลผลนะครับ ลืมมาว่าเป็น เอ สิบเก้า นะครับ แล้วก็ได้ตัวสัญญาณ ซี วัน อ่าเอาตั้งไปเป็น ซี วัน นะครับ มาจากตัว สิบหก อี นะครับผมตรงนี้นะครับ ก็จัดเต็มสำหรับรุ่นนี้นะครับ ที่จะมาแทนที่ iPhone สิบเจ็ด Plus ซึ่งตระกูล Plus ที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยจะต้องมีการปรับ ดีไซน์เพื่อดึงดูดจุดขายขึ้นมาใหม่ ซึ่งความบางของมันเนี่ยผมไม่ได้ชอบมันนะ แต่ผมชอบตรงที่ว่า เวลาถ้ามือถือบางนะครับ ใส่เคสไปเนี่ย มันจะไม่หนาเทอะทะ สังเกตดูมือถือปัจจุบันนี้นะครับ ความหนาของเครื่องนะครับ ประมาณหนึ่งแล้วพอเราใส่เคสนะครับ ยิ่งจะโดยเฉพาะเคสที่มันปกป้องแรงกระแทกเยอะๆเนี่ย เออเลเวลสองเลเวลสามอะไรต่างๆนี่นะครับ มันจะยิ่งทำให้หนาเทอะทะเข้าไปใหญ่เลย ทีนี้พอถ้ามือถือบางเนี่ย เคสมันก็จะบางตามไปด้วย พอเราใส่เข้าไปปุ๊บ มันก็จะพอดีมือแล้วมันก็ไม่ดูหนาเทอะทะเกินไป อ่า อันนี้สิ่งที่ผมชอบคือนี่เพราะผมปกติผมใช้มือถือเนี่ยผมใส่เคสอยู่แล้ว และก็พยายามจะหาเคสที่มันบางๆมาใส่เพื่อจะได้ไม่ให้มันหนามาก แต่มันก็จะไม่มีการปกป้องมือถือ ทีนี้ถ้ามือถือมันบางปุ๊บ เคสที่มันปกป้องการกระแทกเนี่ย มันทำหนาขึ้นมาแต่ว่ามือถือเราบางไงพอเราใส่ไปมันก็จะไม่หนาเทอะทะมาก มันก็จะดูโอเค ใช่ไหมครับ แต่มันก็แลกมันด้วยแบตเตอรี่ แต่อย่าลืมนะครับชิปประมวลผลเนี่ยมันทันสมัยขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้การจัดการพลังงานเนี่ยโดยตอนโดยเฉพาะตอนนี้นะครับ Apple มีการจัดการพลังงานแบตเตอรี่เราเนี่ยด้วย เอ ไอ แล้ว ผมก็คิดว่าถึงแม้แบตเตอรี่มันจะน้อยลงนะครับ แต่การจัดการพลังงานเนี่ยมันดีขึ้น มันก็อาจจะทำให้เราใช้ได้อยู่เต็มวัน ถ้าเราไม่ได้ใช้หนักมาก อย่างเช่นเล่นเล่นเกมทั้งวันถ่ายวิดีโอ สี่ เค ตลอดเวลาเนี่ย ยังไงผมว่ามันก็น่าจะอยู่ได้เต็มวันนะครับ ทีนี้ถ้ามาเทียบกับตัว สิบเจ็ด ล่ะ จะเป็นยังไงในความคิดผมนะครับ โอเค เดี๋ยวพบกับอีกทีหนึ่งในคลิปถัดไปนะครับว่าแล้ว iPhone สิบเจ็ด ถ้ามาเทียบกับ สิบเจ็ด Air แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ พบกันในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ